คนอย่างผม ถ้าจะให้เอาคืน ไม่ใช่เรื่องยาก
ผมไม่ชอบให้ใครมารังแกครับ แต่ถ้าใครมาทำให้ผมเจ็บหรือทำร้ายผมก่อนนะ ผมก็จะตอบโต้ทันทีเลย
ค่านิยมของวัยรุ่นทั่วไป ซึ่งบางอย่างเราก็อยากทำแต่บางครั้งเราก็ต้อง เราก็ต่อสู้กับตัวเอง
เป็นคนอารมณ์ที่ค่อนข้าง ร้อนนะครับ เพราะว่าที่บ้านเองก็ ถูกสอนว่าอย่ายอม คือไม่ไม่ไม่ทำคนอื่นก่อน แต่ถ้าเกิดใครทำเราก่อนเนี่ยก็คือต้อง ตาแทนตาฟันแทนฟันอะไรก็คือก็ต้องเอาคืน
พอหลังจากที่ผมมารู้จักพระเจ้า พระเจ้าเข้ามาในชีวิตผม สิ่งสิ่งแรกที่ผมรู้คือผมเป็นคนที่ใจเย็นลง เป็นคนที่สุภาพขึ้น เมื่อก่อนผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวที่ไม่ไม่ค่อยกลัวคนอะไรเงี้ย ผมสัมผัสถึงความรักของพระเจ้า สัมผัสถึงความรักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ได้มาสวมทับอยู่ในอยู่ในเราทำให้เราเป็นคนที่มีใจถ่อมสุภาพ
ก็ส่วนตัวเป็น เด็กที่เติบโตขึ้นมาผ่านทางคริสตจักรเด็กนะคะ แล้วก็ได้รู้จักพระเจ้าผ่านทางแม่ แล้วก็ได้เติบโตกับพระเจ้าผ่านทางคริสตจักรในการนมัสการในการอธิษฐาน พอเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราจะรู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไร แล้วเราก็จะ อยากทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ยเราคือเราสัมผัสได้ว่าพระเจ้ามีจริงเลยค่ะ แล้วก็เราไม่อยากทำให้พระองค์เสียใจ ก็เหมือน เหมือนเราไม่อยากทำให้พ่อของเราเสียใจอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าเราจะทำผิดนะ แต่ แต่พระเจ้าก็ ไม่ได้ทำแบบว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าพระเจ้าน่ากลัว ที่เราจะขอโทษอะไรเงี้ยค่ะ แต่พระเจ้าใจกว้าง แล้วเราสามารถขอโทษแต่เราไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นในการที่จะทำผิดบ่อยๆ แต่พระเจ้า รักเราอะไรเงี้ย แล้วว่าเราได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ ความรักของพระเจ้าทำให้ เราเติบโตขึ้นแล้วก็สัมผัสได้จริงๆ
พระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนเรา เราไม่รู้ว่าตัวเองเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ มีเหตุการณ์หนึ่งที่จำได้แม่นก็คือว่าเรารู้ว่าเราเปลี่ยนไปจริงๆก็คือตอนที่ตอนไปรับใช้ที่ชนชายนะครับตอนนั้นจบมาแล้วอยู่ปีหนึ่งแล้วก็เข้าไปทำแคร์ นะครับก็มีคนมารุมทำร้ายประมาณเกือบยี่สิบคนก็เป็นนักศึกษานักเรียนที่นั่นที่โรงเรียนชนชายจนเลือดเนี่ยท่วมตัวไปหมดเลย แล้วตอนนั้นเราก็รู้สึก ปกติเราต้องโกรธละต้องทำอะไรสักอย่างเพราะว่าที่บ้านเราก็ค่อนข้างจะมีกำลังค่อนข้างจะมีอะไรหลายๆอย่างที่จะเอาคืนได้อย่างง่ายซึ่งเด็กพวกนั้นก็ไม่รู้จักเราด้วยซ้ำ เราเองก็รู้สึก คำแรกก็คือขอบคุณพระเจ้าเพราะเราได้มองถึงพระเยซูว่าพระองค์ถูกทำร้าย พระองค์ถูกโบยตีพระองค์อะไรหลายๆอย่างแต่พระองค์เจ็บเพราะรักเราก็คือให้อภัยแต่ว่าก็บอกเขาว่าพระเจ้ารักเขา ตั้งแต่บัดนั้นที่โรงเรียนชนชัยก็ประกาศเลยว่าคือสามารถประกาศเรื่องราวพระเจ้าได้และห้ามมีใครที่จะไปทำอันตรายหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้งานพระเจ้าตอนนั้นก็มีการเกิดผลในสัปดาห์นี้มีการเกิดผลมากน้องๆหลายคนที่เราให้อภัยก็มาโบสถ์ในสัปดาห์ถัดมาด้วย
ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ แล้วก็ผมก็มาเจอบททดสอบบทหนึ่งที่ผมเชื่อว่า พระเจ้าต้องการลองใจเราว่าเรามีความอดทนอดกลั้นกับพระองค์อย่างไร อย่างที่พระองค์ได้เผชิญต่อปัญหาต่างๆ ผมเองก็โดนช่างนะครับโกงโกงเงินไป แล้วก็คือทำงานแล้วก็ไม่ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ ถามว่าเราโกรธไหม <laughs> เรายอมรับว่าโกรธเรายอมรับที่อยากจะทำร้ายเขา แต่มีเสียงหนึ่งที่อยู่ในใจเราบอกว่ายกโทษให้กับเขาอภัยให้กับเขา ผมเองก็พูดกับพระเจ้าว่า ผมยอมไม่ได้ ครั้งแรกผมก็ยอมรับว่าผมก็ดื้อรั้นนะผมว่าผมยอมไม่ได้ เพราะเขาทำร้ายเรา แต่พระเจ้าบอกยอม ยอมแล้วคือให้อภัยเขา ในเมื่อเราเลือกที่จะผมตัดสินใจเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้า ผมตอบสนองกับพระเจ้า ผมไม่คิดจะทำร้ายเขาทั้งๆที่เราเองเนี่ยโดยส่วนตัวเรามี power อยู่แล้ว ที่จะทำร้ายคนเหล่านั้น แต่พระเจ้าสอนให้เราว่าให้รู้จักรักคน ให้รู้จักอภัยถึงเขาเป็นคนที่ไม่น่ารักอย่างอย่างไรเนี่ย เราก็ควรให้อภัยเขา พระเจ้าสอนเราอยู่เสมอว่า ไม่ให้เราคิดอ่าหรือกระทำต่อผู้อื่น โดยเขาเรียกว่าการการทำการร้ายตอบแทนการร้าย พระเจ้าเหมือนก็มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งก็เด้งมาอยู่อยู่เสมอในใจผมให้อภัยคนเหล่านั้น ก็มีเสียงหนึ่งสะท้อนมาในใจ กับผมเหมือนกันว่า เราจะคืนให้เจ้าให้หมด แล้วเราจะอวยพรในสิ่งที่เจ้าอ่ะ เสียไปกลับคืน ในเมื่อผมนิ่ง นิ่งต่อปัญหา นิ่งต่อที่จะไม่ทำร้ายเขา ผมก็เห็น การอวยพรของพระเจ้าเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตผม พระเจ้าคืนให้ผมหมด แล้วคืนให้ผมมากกว่าที่เขาโกงผมอีก ครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะ มีเพื่อน มีสังคมเพื่อนอะไรเงี้ย เราก็ได้เห็นค่านิยมของวัยรุ่นทั่วไป ซึ่งบางอย่างเราก็อยากทำ แต่พระเจ้าก็เข้ามาเร้าใจ เพราะว่าเรารักพระเจ้า เรา เราจึงไม่อยากทำสิ่งเหล่านั้นค่ะ แต่บางครั้งเราก็ต้อง เราก็ต่อสู้กับตัวเอง ในหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ย แต่เราก็ได้รู้ว่าผลของมันคือเราได้รับความปลอดภัยอะค่ะ แล้วก็บางครั้งได้เป็นเกลือและแสงสว่างให้กับคนอื่นด้วย จากการที่เราเชื่อฟังพระเจ้า เพราะว่าเรารักพระเจ้าเราไม่อยากให้พระองค์เสียใจ
การทำงานด้านการเมืองเนี่ยก็ มีคำที่บอกว่าไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูแท้นะครับก็จะมีการแข่งแย่งอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เผลอเป็นเสียบอะไรอย่างนี้นะครับสิ่งหนึ่งคือพระเจ้าสอนให้เรียนรู้ที่จะรักเขาอธิษฐานเผื่อเขาแล้วก็ไม่ไม่ได้ถือโกรธในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ทำให้เราสามารถไม่เพียงแต่ไม่โกรธในสิ่งที่เรารู้ว่าเขาอาจจะนินทาอะไรก็ตามแต่เราทำดีต่อเขาแล้วก็รู้สึกว่าเออความรักของพระเจ้าพระเจ้าค่อยๆนำเรามันก็ค่อยๆละลายความโกรธเกรี้ยวของเขาหรือว่าการที่เขารู้สึกไม่ดีกับเราเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหรืออะไรหลายอย่างที่มันในด้านการเมืองนะครับมันก็มีอะไรหลายอย่าง ชีวิตเรามาถึงวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่ามีความรักของพระเจ้ามีความรักของผู้นำของพี่เลี้ยงที่คอยคอยสอนคอยให้โอกาสเราคอยแนะนำเราคอยตักเตือนและอดทนนานกับเราก็รู้สึกว่าเมื่อเราเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าช่วงแรกๆอาจจะต้องอดทนก้ำกลืนฝืนใจเพราะว่าตัวเราเองยังมีความรักน้อยหลายครั้งเราเป็นผู้เลี้ยงเราก็เจ็บบ้างกับการกระทำของลูกแกะ บางทีเขาก็ยังไม่เข้าใจเมื่อเขายังเด็กเมื่อเราเตือนเขา ก็เป็นแบบนั้นเวลาเราดูแลฝูงแกะก็มันเป็นมากกว่า มากกว่าบทบาทหน้าที่แต่มันเป็นเหมือนกับเขาเป็นน้องเราจริงๆเขาเป็นลูกของพระเจ้าที่มีพระบิดาที่เป็นพ่อของเราร่วมกันจริงๆมันก็เลยทำให้เรารู้สึกทำด้วยหัวใจว่ามันก็ไม่ได้เหนื่อยเลยเพราะนั่นนั่นคือน้องเรานั่นคือลูกแกะที่พระเจ้าฝากเราที่จะดูแลชีวิตของเขา
หนูก็ได้เห็นความรักของพระเจ้ามาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็มันทำให้เราอยากทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำ แล้วก็อยากเป็นในสิ่งพระเจ้า ต้องการที่จะให้เราเป็นอย่างเงี้ย เราก็ได้เห็นผลผลของการเชื่อฟังพระเจ้า เราทำให้เราอยู่ในความปลอดภัย แล้วก็ ทำให้คนอื่นได้เห็นความรักของพระเจ้าในชีวิตของเราค่ะ